ครับก็หลังจากที่ผม ขับคันสีแดงนะครับไป เอ่อจากหนองบัวแดงไปภูเขียวนะครับระยะทาง หกสิบหกกิโลนะครับ ก็คลิปนั้นไม่ได้สรุปไว้นะครับ ก็คือสรุปไว้แหละแต่ คลิปมันหายนะครับ มันไม่บันทึกนะครับ เอาเป็นทำก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ถึงบ้านนะครับ แบตเหลืออยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โวลต์เหลืออยู่ หกสิบสาม หกสิบสอง โวลต์นะครับ จาก เจ็ดสิบสอง ครับ เหลือ หกสิบสอง คันนั้นคันสีแดงเป็นแบต แบต สามสิบสอง แอมป์นะครับ บี เอ็ม เอส ก็ แปดสิบ แอมป์นะครับ อันนี้ก็คือมีอีกคันหนึ่งนะครับ ผมมีสองคันนะครับ คันนี้แบตยี่สิบนะครับ แบตยี่สิบแอมป์โวลต์เท่ากันครับ คันนั้นคันคันแดงคันแดงเอ่อ ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนล้อหลังแตก เพราะว่า ตอนใกล้ใกล้จะถึงบ้านนะครับผมก็ มิดมิดไมล์นะครับ ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบได้นะครับเกียร์สี่ เกียร์สี่วิ่งเจ็ดสิบนะครับ ก็ตกหลุมไปแตกนะครับลูกปืนแตก คันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ขับก็เลยเอามาขับนะครับ ระหว่าง รอซ่อมครับ ครับก็ ส่วนคันนี้นะครับก็ ถ้าใครอยากได้ก็ ทักเข้ามานะครับ คันนี้ผมขายนะครับ แบตลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ยี่ ยี่สิบแอมป์นะครับ สิบเจ็ดเซลล์นะครับพร้อมที่ชาร์จ ห้าแอมป์นะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ คันนี้ก็วิ่ง วิ่งน้อยมากเลยนะครับ อันนี้มอเตอร์หกสิบ หกสิบโวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ วิ่งยังไม่ถึงร้อยโลนะครับคันนี้ ก็เป็น รถรถใหม่นะครับ รถ รถจอดนานนะครับ รถจอดนานจนแบตแบตเดิมมันเสียนะครับก็เลย ผมก็เลยไปซื้อ รถเปล่ามานะครับจากร้าน ไม่มีทะเบียนนะครับ เพราะว่าร้านเขาไม่ออกทะเบียนให้นะครับ ก็เลยได้มาแบบไม่มีทะเบียน ล้อก็ ขอบสิบนิ้ว ดิสเบรก นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ไอ้ กระจก มี แล้วก็มี ตัวเบาะพิงนะครับ เบาะพิงตรงนี้นะครับ มีครบ <coughs> ล้อสิบนิ้ว เบอร์ สามจุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ ขอบสิบ ดิสเบรกนี่ครับ ดิสเบรกก็ เพิ่งขี่ไม่กี่โล ไม่ถึงร้อย ถ้าใครถ้าใครอยากได้ก็ ทักสอบถามได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาสรุปให้คันแดงนะครับสำหรับคันแดง วิ่ง หกสิบหก กิโล แบตเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะไปต่อได้อีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็